นายฮ้อยทมิฬ บทที่ยี่สิบเจ็ด เสียงนับเงิน ถึงสัตวแพทย์จะสั่งว่าให้หยุดควายไว้ที่นี่สามวันนายฮ้อยก็ต้องพักต่ออย่างน้อยอีกสิบวันแต่ไม่ใช่ถิ่นแถวนี้เพราะอาจมีโจรก๊กเก่าตามมาอาละวาดแน่ๆและจะต้องให้ควายสดชื่นมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจึงจะขายได้ไม่อย่างนั้นแล้วราคาควายจะตกลงถึงตัวละ สองถึงสามร้อย บาทหรืออาจไม่ได้ขายเลยสักตัวเพราะคนที่ซื้อไปต้องตรวจดูควายอย่างละเอียดยิ่งนักเมื่อสัตวแพทย์กลับไปนายฮ้อยจึงสั่งหัวหน้าหมู่ให้เพิ่มเวรยามขึ้นผลัดละสองคนต่อหมู่ถ้าใครขืนหลับอาจจะเสียควายเป็นสิบสิบไม่มีเสียงพูดคัดค้านหรือเสียงถกเถียงกันแม้คำเดียวบางคนยังลืมด้วยซ้ำว่าอาหารมื้อเย็นนี้มันเป็นอะไรบ้างทุกคนล้วนอ่อนระหยโรยแรงทั้งใจและกายแต่หัวใจของเขานั้นยังสู้และสู้สายตาที่เพ่งฝ่าความมืดออกไปด้วยความระวังระไวนั้นบางทีมันก็ถูกเปลือกตาปิดทับไม่รู้ตัว ยามบางคนยืนเอาหัวชนต้นไม้อยู่กึกกึกยามบางคนยืนเอาหลังพิงต้นไม้หลับไปพอหน้าไม้หรือดาบหลุดหล่นใส่ตีนจึงสะดุ้งขึ้นเหยงเหยง ตีสามกว่าๆขณะถูกความเย็นยะเยือกครอบงำไอ้มืดก็ร้องลั่นขึ้นเสียงระรัวแล้วเปลี่ยนมาเป็นเสียงฮือฮือยามเกราะที่บ้องแบวอยู่แล้วก็พากันรัวเกราะแตกไปหลายลูกเมื่อสิ้นเสียงเกราะเสียงซักถามไอ้มืดก็ดังขึ้น ผม ฉันมีคนมาลากขากูอุ้ยบัวเขียวแน่ๆนายฮ้อยเอ้ยบอกให้เขาไปสู่ที่สุขเถอะแล้วก็มีม้าไอ้ปากด่างเอาตีนมาตะกุยที่ต้นขาแล้วร้องขึ้นเบเบ ม้าไอ้ปากด่างมีน้ำตาไหลออกมากับบัวเขียวก็ร้องไห้คือกัน นายฮ้อยล้วงด้ายกระจุกหนึ่งออกมาจากย่ามดึงออกมาสักสองสามเส้นเสกคาถาลงพรูดพรูดจึงพูดว่านอนต่อไปอีกสักงีบ แล้วเดินหนีไปอย่างเงียบเชียบทำให้ทุกคนสงสัยและเกิดความรู้สึกเยือกเย็นในหัวใจยิ่งขึ้นไม่นานนักสีโหก็ร้องขึ้นอีกโอยโอยแล้วเสียงเกราะก็รัวขึ้นอีกเสียงกรงกรง จานเมาวิ่งไปถึงก่อนสีโหยังนั่งกอดหัวเข่าร้องไห้เสียงฮือฮือจับหัวเข่าถามว่า มึงเป็นอะไรสีโหก็ไม่ยอมพูดนายฮ้อยมาถึงยืนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงนั่งลงถามเบาๆว่า เป็นอะไรหรือสีโหทำใจให้แข็งแข็งไว้เก็บน้ำตาไว้ดีกว่าจะได้ลืมเหตุการณ์ที่ผ่านมาเดี๋ยวนี้ ไม่รู้คิดไปคิดมาน้ำตากับเสียงร้องก็ออกมาไม่รู้ตัว สีโหว่าพลางคลางเสียงฮือฮือนายฮ้อยลุกขึ้นยืนล้วงยาเม็ดหนึ่งจากย่ามส่งให้กินกับน้ำพูดว่านี่คือยาบำรุงหัวใจสักประเดี๋ยวก็จะนอนหลับและหายฟุ้งเฟ้อว่าเท่านั้นก็จัดแจงหมอนหนุนให้สีโหแล้วประคองตัวสีโหให้นอนลงพลางพูดว่าไม่ใช่ผีสางคางแดงที่ไหนหรอกคิดมากมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ลูกศิษย์นายฮ้อยต้องสู้และสู้สิ สีโหไม่พูดสักคำมืออุ่นๆของนายฮ้อยถูกต้นคอทำให้เขาซึมซาบเข้าไปถึงหัวใจกัดฟันกรืดกรืดและนอนตะแคงไม่มีเสียง แต่ไม่มีใครนอนหลับเสียแล้วนายฮ้อยปีนขึ้นไปบนยอดไม้มองไปรอบๆเห็นจับกลุ่มกันอยู่รอบกองไฟเป็นหมู่หมู่ก็พยักคออยู่งึกงึกรู้ดีว่าบัดนี้ในหัวใจของลูกน้องเขาเป็นอย่างไรแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่พอนึกขึ้นได้ว่าลูกน้องในจำนวนนี้แหละคือนายฮ้อยในอนาคตคนหนึ่งลูกน้องของเขาจะต้องกล้าบ้าบินและแข็งแกร่งกว่าเขาอีกเป็นทัพทวีคูณถ้าไม่ปลูกฝังนิสัยในการลำบากตรากตรำอย่างนี้จะไม่มีใครเป็นนายฮ้อยไปได้ถึงสองปีและเสียชื่อนายฮ้อยคนอีสานเปล่าๆเขาคิดถึงคำพูดของพ่อที่เคยอธิบายให้ฟังสมัยเป็นเด็กว่า นี่ลูกเคนเอ๋ยถ้าลูกริจะเป็นนายฮ้อยอย่างพ่อต้องอยู่ง่ายกินง่ายต้องอดทนแข็งแกร่งปานหินผาไม่มีคำว่าหนาวหรือร้อนเหมือนกับควายถึกใหญ่ต้องเรียนรู้เจนจบในวิชาไสยศาสตร์และอยู่ยงคงกระพันอันว่านายฮ้อยนั้นเขาแปลงมาจากคำว่านายร้อยทหารหรือตำรวจสมัยก่อนเพราะคนโบราณถือกันว่านายฮ้อยนั้นโก้รู้มีอำนาจบาดใหญ่กว่าลูกแถวทั้งปวง เขารำพึงอยู่ในใจไปเรื่อยตามสิ่งที่จะนึกถึงมิช้าดวงตะวันดวงเก่าก็เสียดแสงขึ้นมาอยู่รำไรทิดถึกเดินมาไวๆบอกว่าไอ้สีโหไม่ไหวแล้วบ่นแต่อยากกลับบ้านให้มันกลับดีไหมพวกเราเรียอะไรกันออกเงินให้มันสักพันสองพัน นายฮ้อยพูดว่าดีเหมือนกัน แล้วลงจากต้นไม้อย่างชำนาญพอไปถึงสีโหจึงถามว่าจะให้เงินกลับไปบ้านก่อนสักหกถึงเจ็ดร้อยบาทจะเอาไหมส่วนค่าควายที่รับเข้ามาและของตัวเองจะเอาไปให้เมื่อขากลับ สีโหพูดว่าขอสักสามถึงสี่พันได้ไหม นายฮ้อยตอบว่าไม่ได้เด็ดขาดเพราะสีโหนั้นใช้เงินเก่งเผลอๆนั้นไปหมดอยู่ที่เมืองโคราชก่อนและจะทำให้พ่อแม่เดือดร้อนไปด้วยสีโหพูดเบาๆว่าถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่นายฮ้อยเถอะ ภาพอันหดหู่และกระตุ้นน้ำตาแก่ผู้ได้พบเห็นได้ปรากฏขึ้นในท่ามกลางแสงแดดยามเช้าเบื้องหน้าโน่นแล้วทิดถึกสีโหเดินลัดป่าละเมาะไปทางเสียงรถไฟที่ร้องมาเสียงปูนปูนไม่นานนักภาพนั้นสลายไปไอ้มืดที่เพิ่งหายจากขวัญบินเพราะละเมออย่างแรงร้องไห้ขึ้นซืดๆอีกแล้วเพราะทิดจันทาตวาดเอาว่าร้องไห้ให้หัวใจมันหดลงไปอีกทำไมเล่า เจ้ามืดก็พูดด้วยเสียงสั่นๆว่าก็คิดถึงไอ้สีโหนั่นสิความที่มันสั่งไปถึงบ้านไม่รู้ว่ามันจะจำได้หรือไม่ ทิดจันทาพูดว่าเดี๋ยวก็รู้ละน่ะ ทิดถึกกลับมาจากส่งมันขึ้นรถไฟจึงถามดูอีกทีว่าสีโหสติดีและมั่นคงแล้วหรือยังคำพูดว่าเมื่อมีมืดก็ย่อมมีสว่างเมื่อร้องไห้แล้วจะต้องได้หัวเราะสักวันหนึ่งเป็นของแน่โดยไม่มีข้อเถียงบัดนี้ทัพควายได้มาหยุดพักอยู่ใกล้ๆตำบลหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองสระบุรีไม่ไกลนัก เมื่อนายฮ้อยสั่งว่า เอาละให้พักกันตีเกราะเคาะไม้ขึ้นเพื่อชาวบ้านจะได้รู้ว่าพวกขายควายมาถึงแล้ว เสียงเกราะและเสียงปืนก็ดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวควายบางตัวที่ถูกล่ามอยู่กับหลักตกใจจึงหนีไปอยู่กลางฝูงเสียงบึบบึบเจ้าของตามไปลูบก้นพูดว่า อย่าตกใจเลยไอ้เพื่อนยากมึงจะได้ไปอยู่กับพวกควายสาวๆเมืองสระบุรีในยามเที่ยงเที่ยงนี่แหละ ชั่วโมงกว่าๆคนในบ้านของหมู่บ้านสองถึงสามหมู่ก็ดุ่มเดินตรงมาเป็นกลุ่มๆทิดจันทาเห็นคนมามากขึ้นจึงร้องให้ว่า โหมันพากันปานแห่กฐินเชียวนะ มามึงหอบเงินมาให้เป็นฟ่อนว่าแต่อย่าเอาเงินแก้มาแลกควายกูก็แล้วกัน พวกชาวบ้านมาถึงทิดจันทาจึงเงียบเสียงได้แต่เงี่ยหูฟังนายฮ้อยเจรจากับชาวบ้านอยู่ด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดีชาวบ้านบางคนก็ถามนายฮ้อยว่าปีกลายนี้ทำไมไม่มาทางนี้ล่ะซื้อควายกับนายฮ้อยคนไหนไม่สนุกเหมือนกับนายฮ้อยเคนคนนี้ลุงเข่งโพล่งขึ้นว่าช่วยหาเมียให้นายฮ้อยสักคนก็ยิ่งสนุกหลายๆทำให้มีเสียงหัวเราะก้องทุ่ง ต่อจากนั้นชาวบ้านก็เลาะเลียบดูควายที่ผูกล่ามกับหลักไปเป็นหมู่หมู่บ้างติควายบ้างชมควายไปตามประสาผู้ซื้อว่าควายตัวนี้สมควรจะเอาไปขายให้โรงฆ่าสัตว์มากกว่า ควายตัวนี้ค่อนข้างขาลีบน่ากลัวจะล้มทับแรงเสียเปล่าๆตัวนี้เหมือนเจ้าของจะเพิ่งเช็ดขี้ตาออกให้ใหม่ๆนี่ว่า แต่เจ้าของควายก็ยอมยืนหัวเราะเอาใจลูกค้าอยู่แหะๆไอ้หนุ่มมืดทนไม่ไหวโพล่งขึ้นว่าขี้ตาควายเมืองสกลใช้เป็นยาถ่าขี้กลากชะงัดนักนะลุงทำเอาลุงคนหนึ่งที่ก้มเก่าขี้กลากอยู่กลากกลากโกยอ้าวไปทางอื่นเสียงเกราะดังขึ้นแล้วแสดงว่ามีการประมูลราคาควายกันเมื่อมีเสียงหนึ่งว่าหาตัวนี้ฉันให้หกพันบาท มีคนตีเกราะขึ้นสามทีและฟังเสียงคนต่อไปเมื่อไม่มีใครให้เพิ่มอีกเจ้าของควายต้องวิ่งมาถามนายฮ้อยเคนว่าราคานี้จะขายได้ไม่ได้นายฮ้อยเคนบอกว่าขายก็ขายไปทันทีถ้าบอกว่าขอเขาอีกสักสี่ถึงห้าร้อยจึงจะขายเจ้าของก็ต้องยืนยันตามนั้นเพราะเรื่องตีราคาหรือถิ่นแถวไหนราคาควายเป็นอย่างไรนายฮ้อยรู้มาก่อนแล้วเสียงเกราะเสียงต่อรองดังสลับกันขึ้นอยู่อึงอนเมื่อเสียงต่างๆเงียบลงเสียงนับเงินก็ดังขึ้นตามหลังผู้ที่เหนื่อยมากที่สุดคือนายฮ้อยกับทิดถึกเพราะนอกจากจะสั่งว่าให้ขายหรือไม่ขายแล้วก็ยังต้องวิ่งไปตรวจดูเงินที่จ่ายว่ามันปลอมหรือไม่ กว่าชาวบ้านจะพากันกลับไปกับควายที่ซื้อก็ตกเข้าบ่ายสามโมงพอดีการสอบถามกันว่าใครขายกันได้กี่ตัวได้กำไรตัวละเท่าไหร่เงียบลงเมื่อชายคนหนึ่งแบกอานม้าเดินตามหลังเพื่อนไปอย่างเร่งรุดทุกคนหันมองชายผู้นั้นเป็นจุดเดียวกันพร้อมกับถอนใจอยู่เฮือกใหญ่ไอ้มืดตะโกนไปดังๆว่า อานม้าไอ้ปากด่างนั่นขายไปเท่าไหร่ล่ะนายฮ้อยเอ้ย นายฮ้อยเคนตอบมาไม่เต็มเสียงว่าแปดสิบบาทพร้อมกับบังเหียนน่ะนายมืดแต่ไม้แส้หางม้านี่เราไม่ได้ให้เข้าไปดอกนะ ไอ้มืดพูดว่า จะเอาไว้ทำไมถ้าหาม้าได้เหมือนไอ้ปากด่างมันก็จะสมกับแส้อันนั้น นายฮ้อยก้มหน้าดูดินเหมือนจะคิดถึงไอ้ปากด่างยิ่งนักสักครู่จึงสั่งให้หัวหน้าหมู่และผู้ที่เหลือควายไม่มากมาพบ ขายได้ทุกคนคนละสองถึงสามตัว ทิดจันทารายงานขึ้นก่อน ของสีโหกับลุงเขียวได้เท่าใดกันแน่เสียงหนึ่งดังขึ้นเฉลี่ยแล้วมีกำไรพันแปดร้อยบาทเท่าๆกันให้ทิดถึกเก็บไว้แล้วนายฮ้อยบอกจะเก็บไว้กับตัวหรือฝากธนาคารในเมืองสระบุรีนี่ ลุงมาบถามเอาไว้ไปฝากในเมืองอยุธยาดีกว่าลุงหำพูดขึ้นด้วยเสียงดัง ถ้าฝนตกล่ะไอ้มืดถามถ้าไม่มีปัญญาก็ให้มันเปียกฝนหมดเสียสิ ลุงหำโมโหเอาละจะไปฝากเมืองอยุธยาก็ได้บางทีอาจจะขายหมดที่นั่นและจะได้กลับกันเลยนายฮ้อยว่า อ้าวไหนว่าจะพาพวกเราไปเมืองบางกอกก่อนกลับ หนุ่มทองแก้วสวนขึ้นนายฮ้อยตอบว่าถ้าอย่างนั้นก็ตกลงแล้วมีเสียงปรบมือขึ้นดังผัวผัวเสียงปรบมือเงียบลงลุงเขียวเดินมาไวๆลุงเขียวหัวเราะแหะแหะแล้วพูดจนปากสั่นว่า หมอโรงพยาบาลเมืองสระบุรีนี่ใจดำอำมหิตแท้ๆเข็มฉีดยาแก้โรคมาลาเรียแต่ละเข็มเท่ากับเข็มฉีดควายไม่มีผิด และมีเสียงหัวขึ้นคลืนครั่น ครั้นแกรู้ว่าบัวเขียวจากไปเสียแล้วแกก็หน้าเหี่ยวลงทันใดทิดถึกบอกว่าควายของลุงเขียวขายหมดแล้วได้กำไรมากกว่าใครๆเสียอีกแกก็ถามว่าไหนล่ะเงินของกูทิดถึกตบกระเป๋าปุบปุบพูดว่านี่ไงแล้วล้วงส่งให้ลุงเขียวรับไปอย่างเร็วไวพอนายฮ้อยพูดว่านับเงินดูไวๆว่าครบหรือเก๊แกก็พูดสั่นๆว่า นับให้มันเมื่อยขากันไกลทำไมผ่านมือทิดถึกกับนายฮ้อยแล้วมันแน่ยิ่งกว่าแกนับเองเสียอีก ทัพควายได้เคลื่อนต่ออีกครั้งหนึ่งจังหวัดอยุธยาคือที่หมายข้างหน้าถ้าขายไม่หมดเพราะไม่มีกำไรก็ต้องเลยไปทางนครนายกหรือปราจีนบุรีกันละไอ้มืดตะโกนขึ้นว่า ดวงตะวันมันคล้อยต่ำลงมากแล้วทำไมไม่หยุดอยู่ที่นี่เล่าทิดถึกตะเบงเสียงไปว่า ถ้าอยากหยุดอยู่ที่นี่ก็หยุดอยู่คนเดียวสิ ไอ้มืดจึงไล่ควายไปเสียงฮือฮือ ทับเคลื่อนไปข้างหน้าประมาณเก้ากิโลเมตรก็เป็นยามพลบค่ำพอดีเสียงตอกหลักกับเสียงฟันฟืนก่อไฟดังก้องทุ่งภูเขาสองลูกที่ยืนทะมึนอยู่ข้างทางเริ่มเป็นเงาตะคุ่มแล้วดำมืดขึ้นเรื่อยๆเพราะเมฆฝนกำลังลอยต่ำลงมาทับเป็นก้อนใหญ่การทำของกินมื้อนี้จึงเร่งมือกันอุตลุดบางคนไปจับกบมาได้ สองถึงสาม ตัวทำท่าจะต้มป่นก็ต้องโยนเข้ากองไฟเสียงชาชาแล้วเอาไม้เขี่ยออกมาจิ้มกับปลาร้าส่งเข้าปากเคี้ยวอย่างเร็วไวไม่นานนักฝนใหญ่ก็เทลงมาจริงๆใครมีผ้าม่วงหรือผ้าด้ายดิบเอามาทำแทนเต็นท์ก็เอาออกกางเป็นจ้าละวันพอกางเสร็จลมใหญ่ก็พัดมาเสียงหวือหวือทำให้เต็นท์ปลิวว่อนไปลุงมาบเห็นนายฮ้อยเดินเอาผ้าใบโพกหัวเดินรอบฝูงควายไปช้าๆจึงถามไปว่า จะทำอย่างไรล่ะนายฮ้อยแบบนี้มิหนาวตายกันหรือ ตายก็ตายห้ามเวรยามหลับเด็ดขาดนายฮ้อยว่าแล้วเดินหนีไปความมืดมนปกคลุมไปทั่วทิศฝนกับลมยังกระหน่ำมาไม่หยุดหย่อนเป็นอย่างนี้อยู่จนถึงสองทุ่มกว่าๆก็ไม่มีทีท่าว่าจะซาเซาน้ำในนาเริ่มเจิ่งนองขึ้นเรื่อยๆและท่วมท้นคันนาที่ยืนอยู่ เสียงกบเขียดยังระงมเสียงแซ่แต่ควายเหล่านั้นยืนเคี้ยวเอื้องเฉยๆบางทีมันสั่นเกราะขึ้นแข่งกันเสียงโกร่งกรางราวกับมันจะพูดกันว่า สั่นเข้าไปเถอะเพื่อนชุ่มฉ่ำอย่างแสนสบายเหลือหลายส่วนพวกคนนั้นจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันอยากต้อนพวกเรามาลำบากตรากตรำนักนี่ คนหนอคน